ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องต้นอ้อต้นอ้อยนะคะ ชื่อก็จะ เป็นชื่อจริงเราเลยนะคะ เราชื่อต้นอ้อ เอ้ย เราชื่อต้นอ้อยนะคะ ส่วนคนนู้นชื่อว่าต้นอ้อค่ะ นั้นไปรับชมกันเลยในคลิป มาเริ่มกันเลยเมื่อกี้รอโฆษณานะคะ ไปรับชมกันเลย ตอนที่เรายังไม่รู้จัก ซากุระครั้งแรกนะคะ ซากุระ เพราะว่าคุณต้นอ้อเล่นนะคะ เราก็เลย อยากเล่นมาก ต้นอ้อบอกว่ามันสนุกมากเลยนะ แล้วก็เราก็เลยมาเล่นซากุระไงล่ะทุกคน ที่เราทำละครสั้นเนี่ยพูดไม่ชัดเนี่ยแสดง เราอะ เสียงลมมือมือเราไปกด ไอ มันไม่ได้ยิน ก็เลยได้ยินแบบแว่วๆ ไปกันดีกว่า วันนี้นะ เราจะมาตอนที่เราไม่รู้จักซากุระครั้งแรกนะคะ ก่อน ก็มีคุณต้นอ้อแนะนำใช่ไหมคะ แล้วก็เลย ชอบซากุระขึ้นมา เมื่อก่อนเราชอบ Roblox นะคะ สาว ถ้าใครยังชอบ Roblox อยู่ ห้ามมาว่ากันนะคะ ก็ เราก็อยากโหลด Roblox แหละ แต่โหลดไม่ได้เพราะพื้นที่เต็ม นี่นะคะซากุระนะคะ ตอนที่เรามาใหม่นะคะ เราก็จะไม่รู้ว่าตรงไหนคือที่ตรงไหน ตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้สำรวจอะไรเลย เราอะ คุณต้นอ้ออะก็จะ ก็จะเล่นให้เราดู อืมโคนเค้กน่าอร่อยมากเลยอะตอนแรกๆอะตอนที่เราอะไม่รู้จักซากุระ เรารู้สึกว่า ไม่ชอบอะ ไม่ชอบ ว่า ไม่ชอบว่าท่ามันตลกเกินไป จนขำ แตกเลยเนี่ย เดี๋ยวมีท่าให้ดูว่าท่าไหน เนี่ย เออใช่ เนี่ยท่า ท่าเนี่ยทุกคนเนี่ย นี่ เนี่ยท่าเนี้ย มันตลกมากเลยอะท่าเนี้ยเวลาเต้นอะ เอา เอาหายไปไหนทุกคน เอาที่กดปุ่มให้โอเคเนี่ยพรุ่งนี้จะทำละครสั้นแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าง เล่น อีโมจินะคะ เดี๋ยวเล่นซากุระก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าต้องมีละครสั้นแน่ๆเลยค่ะ กินตามอีโมจิก็ทำไปแล้วนะคะ ทำคลิปแบบฮาฮาเอาเพื่อนส่งมาเอาอย่าง นี้นะคะ ก็จะ เราจะทำอีโมจิซากุระนะคะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ แค่ เฮ้ยเฮ้ย อ้า เอาอยู่ดีก็ตีกันเลยอ่ะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะเราเขินไปตุดต่อยมันค่ะแล้วก็เลยเด้อวิ่งไปไหนวะ กือ ว้าย ว้าย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไม่รู้ว่าทำคลิปอะไรอยู่ ว้า บ๊ายบายค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าทำคลิป เมื่อ ตอนที่เราไม่รู้จักนะ แล้วก็จะมาคุยกันค่ะ